รวงวัฒนธรรมคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าทางกระทรวงเนี่ยมีกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต่อวัฒนธรรมและสังคมไทยก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์กระทรวงวัฒนธรรมด้านการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยแล้วก็สอดคล้องกับแผนแม่บทตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ด้านการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมนั้นทางกระทรวงมีกิจกรรมโครงการเพื่อปลูกฝังค่านิยมวัฒนธรรมที่พึงประสงค์ของประชาชนคนไทยในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีข้างหน้าโดยเฉพาะการมีวินัยความซื่อสัตย์สุจริตการมีจิตอาสาจิตสาธารณะและตระหนักถึงหน้าที่ต่อประโยชน์ส่วนรวม นะครับมุ่งเน้นให้สถาบันทางสังคมร่วมกันปลูกฝังค่านิยมวัฒนธรรมที่พึงประสงค์หล่อหลอมคนไทยให้มีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งต้องทำตั้งแต่ยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชน นะครับนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์กระทรวงวัฒนธรรมก็เลยผลิตเผยแพร่สื่อสร้างสรรค์เป็นบทเพลงหนูอยากขอบคุณ ให้เข้าถึงประชาชนในวงกว้างมากที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเด็กและเยาวชนทั้งในปัจจุบันและอนาคตท่านผู้ชมฮะลองฟังบทเพลงหนูอยากขอบคุณเป็นเพลงที่ถ่ายทอดเนื้อหาผ่านภาพและเสียงเพื่อให้ผู้ชมเข้าถึงเข้าใจเนื้อหาของบทเพลงได้โดยง่ายนะครับ
หนูมาร้องเพลงเพราะอยากขอบคุณคุณอา คุณลุงคุณป้าที่สร้างบ้านเมืองให้หนู
ได้ร่ำได้เรียนครอบครัวได้กินได้อยู่ ทุกๆความเอ็นดู ให้หนูได้อุ่นใจ
ให้บ้านของเรายังมีทะเลสีฟ้า มีปูมีปลาภูเขาลำธารป่าไม้ วัฒนธรรมอีกประเพณียิ่งใหญ่ เสียงเครื่องดนตรีไทย หนูชอบจัง ภูมิใจในความเป็นไทยของเรา มากมายเรื่องราวจากภูมิปัญญาของหลัง ยิ่งมีผู้ใหญ่มาเสริมมาเติมพลัง หนูจึงมีความหวัง และตั้งใจ สู้นะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา
หนูขอสัญญาจะอยู่เป็นกำลังใจ
ชาติศาสนาและกษัตรายิ่งใหญ่หนูจะเทิดทูนไว้ ตลอดกาล ใจในความเป็นไทยของเรา มากมายเรื่องราวจากภูมิปัญญาของเรา ที่มีผู้ใหญ่มาเสริมและเติมพลัง หนูจึงมีความหวัง และตั้งใจ สู้นะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา หนูขอสัญญาจะอยู่เป็นกำลังใจ ชาติศาสนาและกษัตรายิ่งใหญ่หนูจะเทิดทูนไว้ ตลอดกาลชาติศาสนาและกษัตรายิ่งใหญ่หนูขอเทิดทูนไว้ ตลอดกาล
อืม
นะฮะ
น่ารักมาก
หนูอยากขอบคุณนะฮะความยาวสามนาทีสิบสี่วินาทีท่านผู้ชมหา
ครับ
ฟังและชมได้ทาง YouTube ไปที่ YouTube ของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะเด็กๆของเราน่ารักและท่านผู้ชมก็ดูออกนะครับว่าเด็กเนี่ยมาจากทั้งสี่ภาคดูจากเครื่องแต่งกายของเด็กๆนะครับก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่อเด็กหญิงปริมาดาสานุพงศ์จากจังหวัดพังงาเด็กหญิงปันนัทแสงสีเด็กหญิงปรีชยาจันทองเด็กชายประวิชยาขันแก้วจากเชียงใหม่ เด็กชายสุภวิทย์ ชัยห้อยเด็กหญิงธัญรัตน์ดำเนินเด็กชายภาคินรัฐเวคินเด็กชายทิติวัฒน์แก้วดวง เด็กหญิง ธนรัตน์บุญมาณัฐพงศ์เด็กหญิงธนัทธนันสอนบุญมาวนัทพงศ์จากอุดรธานีแล้วก็ทีมเยาวชนโรงเรียนธัญสิทธิศิลป์ปทุมธานีและทีมเยาวชนจากโรงเรียนอนุบาลนครหัดใหญ่ณสุวรรณวงศ์จังหวัดสงขลานะครับ ทั่วทุกภาคฮะ ทั้ง เหนือใต้นะฮะ ออก แล้วก็ภาคกลางนะภาคอีสานด้วยนะอุดรธานี เพลงนี้ประพันธ์คำร้องทำนองและเรียบเรียงโดยดร.ชุมพลทองตันครับ นี่ฮะ บทเพลงแสดงถึง ค่านิยมวัฒนธรรมประเพณีจริยธรรมและความเป็นไทย ความเป็นไทยเห็นไหมฮะประเพณีแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคท่านผู้ชมฮะสะท้อนออกมาทางเครื่องแต่งกายนะฮะแล้วก็
อืมอืม
การร่ายรำเห็นไหม
โอ้
น่ารักมาก
ทำมาดีนะสวย
สวยฮะน่ารัก
สวยแล้วเด็กก็น่ารัก
เด็กๆเป็นธรรมชาติฮะ
ใช่ใช่
นี่แม่ฟังแล้วขนลุกเลยนะ
เอาละท่านผู้ชมครับ